สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ พบกับช่องแม่น้องมะลิพากินพาเที่ยวนะคะ เช้าวันนี้นะคะจะพาไปเก็บกุ้ง
กุ้งเต้นนะคะ
กุ้งที่ที่เราดักไว้เมื่อวานนะคะ ที่ว่าแม่ตาลจะพาไปเก็บตอนเย็นแต่ถ้าเก็บไม่ได้นะคะ เมื่อวานฝนตกหนักนะคะเลยต้องมาเก็บเช้านี้นะคะ ไปกันเลยค่ะ น้องมะลิไปค่ะ ตามน้องมะลิไปนะคะ น้องมะลิจะเป็นคน ดึงขึ้นมาเองค่ะวันนี้ น้องมะลิจำได้ไหมลูกอยู่ตรงไหนคะระวังนะคะลูก เรามาลุ้นกันเลยค่ะได้เลยค่ะ เก่งมากค่ะ ดึงขึ้นได้ไหมลูกคะ สาวขึ้นมาเลยค่ะ ดูซิว่าจะมีอะไรไหมเอ่ย อุ้ยมีปูค่ะ
มีปูสองตัว
โอ้ขึ้นมาเลยค่ะลูก มีไหมเอ่ย ไปค่ะ ไปค่ะ รอก่อนเดี๋ยวแม่ไปช่วยลูกมันหนัก ไปค่ะ ไปค่ะ โอ้ได้กระปูค่ะ ขึ้นมาเลยลูก เก่งจังเลยค่ะ น้องมะลิเก่งจังเลยไหนแม่ดูสิ
ได้ปูกับกุ้งเต้นค่ะ
กุ้งเต้นไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะคะมอง
น่าจะโดนปูกินไปหมดแล้ว
ใช่ไหมลูก มองไม่เห็นเลยค่ะ
มีค่ะ
แต่ที่รู้คือมีปูนะคะ
มี
ได้ดองแน่เลยค่ะวันนี้ค่ะ
มุ้ย
อีกหลังหนึ่งลูก อีกหลังหนึ่งจำได้ไหมคะ
อีกหลังนึงเดี๋ยวหา
นี่ไงลูกเชือก
ไหนอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ให้เด็กหากัน โอเค เจอแล้วนะคะ น้องทำการดึงขึ้นมาแล้วค่ะ
มีปูค่ะ
ปูอีกแล้วเหรอลูก
สามตัว
สามตัวนะคะ ขึ้นมาเลย ระวังร่วงนะลูก ดึงขึ้นมาเลยค่ะ โอเค อาวางเลยลูก วางก่อนลูก มีกุ้งไหมเอ่ย เราจะได้กินปูแทนนะคะ
มีกุ้ง นิดนึงค่ะแต่ปูอะค่ะเยอะมากเลยค่ะ
โอ้ปูเยอะมากใช่ไหมคะ เราเอาเข้าเข้าบ้านก่อนไหมคะลูก
เข้าบ้านเลยค่ะมีปลาด้วยค่ะ
มีปลาด้วยนะคะ ถือได้ไหม หรือจะให้แม่ถือ
ถือได้
โอเค ไปแล้วค่ะ ถืออย่างนี้ลูก แล้วก็ไอ้ตัวนั้น สองอันได้ไหม
ได้ค่ะ
หรือแม่ถือช่วยอันหนึ่ง นี่ค่ะ ลูกชาวสวนนะคะ เด็กดีเด็ก เก่งมากเลยค่ะ นู่ไปเลยค่ะ ตามไปเลย น้องมาลิขาวันนี้แม่ว่าแม่ไม่ได้กิน กุ้งเต้นแน่เลยอ่ะลูก แม่ต้องได้กินปูดอง ไหวไหมลูกคะไหวไหม อาวางไปทีละอันก็ได้ลูกปะเดี๋ยวแม่ถืออันนึง ได้ไหม ได้ไหมเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่วางก็ได้เดี๋ยวแม่เอาเอาให้ แป๊บนึงนะคะ วางเลยลูกวางเลยค่ะ
เราเตรียมหม้อมาด้วยมีปูเยอะเลย มีแมวด้วยนะคะ น่ากิน
น้องอย่าเข้าไปนะลูก เฮ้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  ค่ะ ส้น อะ
โซนมากเลยค่ะอัดไว้เลยนะคะ เข็มในมือมันลั่นค่ะอยากเจาะกุ้งเต้นนะ
น้อง
อย่าเข้าไปนะพี่ปู
ขา ฮะ ตรงไหนคะ ของ หนูไม่รู้จักชื่ออ่ะ ดูดูดูจอมส้น มาค่ะ เรามาแกะกันออกกันนะคะ ว่าเราจะได้กุ้งเต้นหรือเปล่า
นี่นะคะ
มา
กุ้งเต้นตัวใหญ่มากเลยค่ะ
แต่จะติดกี่ตัว นี่นะคะ
อยากเจาะกุ้งเต้นมากเลยนะคะ เพราะว่าแบบ เป็นตัวใสๆอยากเจาะมากเลย แต่ก็เจาะไม่ได้นะคะ เดี๋ยวบาป
<laughs> ออกยังไงอะ
ตอนนี้นะคะยังออกไม่ได้นะคะ
อ๋อ มันต้องเอาอะไรมาตัดตรงนี้ก่อน เดี๋ยวตัวนี้เอาไว้นี่ก่อน
เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่เอาออกนะคะ นี่นะคะก็เป็นปูและสัตว์ต่างๆที่เราได้มาจากในน้ำนะคะ และมีลูกปูด้วยเดี๋ยวเราจะนำน้องไปปล่อยนะคะ
สรุปได้กุ้งเต้น นิดหน่อย
เดี๋ยวเราจะเอาปูไปปล่อย
ดักกุ้งเต้นได้ปูจ้า
ได้
เมนูนี้ต้องเปลี่ยนแล้วนะคะ น้องมะลิขา เปลี่ยนเป็นอะไรรู้ไหมคะ เมนู
ส้ม
ปูดองค่ะ ปูดองน้ำปลาไว้กินกับส้มตำจ้า
อ่า
นี่ค่ะ น้องสลัดด้วยฮะ สลัดลูกปูออกนะคะ นี่ต้มตำจ้ะ ฝนตกค่ะ กุ้งไม่ค่อยเข้าค่ะ
แต่ปูเข้าค่ะ
เอาละค่ะ ผิดเป้าค่ะ ดักกุ้งได้ปู อ่ะน้องมะลิเอาไปในครัวลูกขา เดี๋ยวแม่จะล้างนะคะ ไปเลย ได้กุ้งนิดหน่อย ไปวางไว้ที่โต๊ะในครัวนะคะลูก เดี๋ยวแม่ล้างก่อนนะคะ โอเคค่ะ นี่จ้า แม่ตาลไปเก็บผักบุ้งมาแล้วนะคะ น้องมะลิกำลังให้อาหารน้องอยู่ค่ะ กบร้อยนะ ร้อยนะน้องนะ
มาได้
หมดแล้วค่ะ
น้องเอาอะไรสีขาวๆออกมาก็ไม่รู้อะ
ยูริก
จริงๆ
เอาเอา น้องไปป้อนดอกสิลูก เดี๋ยว
นี่นะคะน้อง
น้องต้องหันหลังทางนี้สิลูก เดี๋ยวพี่ๆเขาไม่เห็น น้อง น้อง น้องไปนั่งตรงนั้นหันหลัง เออ พี่ๆเขาไม่เห็น โอเค
ถ้าใบยาวๆสามารถป้อนน้ำได้แต่ถ้าใบใหญ่ๆน้องก็จะงับไปเลยนะคะ
เพราะว่าน้องคิดว่าเป็นผักค่ะ กลิ่นมันเป็นผัก
น้องจะกินแต่ดอกอัญชันนะคะทุกคน น้องชอบดอกอัญชันมาก
มีตังค์เนาะ
อันนี้น้ำโชคนี้มีตัง
อ๋อเหรอ
ตอนนี้พี่มีตังยังไม่เห็น
พี่มีตังค์ไม่เห็นอัญชันน่ะน้องเก็บมาให้พี่มีตังค์กัน
นี่พี่มีตัง เราก็เสียวโดนงับมือนะคะทุกคน
แต่น้องไม่กัดนะคะ แต่ว่าบางทีบางทีผักมันติดกลิ่นที่มือค่ะ น้องก็จะงับได้ถ้าเกิดเราไม่ระวังแต่ความจริงเขาเป็นสัตว์ที่ไม่กัดอยู่แล้ว
อ่ะให้น้องเดินมา
อันนู้นใครคะลูกมันไม่ย่าเหรอ
ย่ากับ เพื่อนมาเก็บ
เพื่อนไม่ นู่นค่ะ
ในเบอร์บุก
เก็บใบบัวบกกันค่ะ เดี๋ยวแม่พาไปดูนะคะ ค่ะอันนี้ อันนี้แม่ย่าเก็บใบบัวบกนะคะกับคุณป้า เนาะ วิธี
มามามาเร็ว ตาก้าวป่านี่ก็ของมันไม่รู้เต็มแจ๊กๆเลย
หัวกามังกรเผื่อน ใช่
ไม่เอาเก้าอี้มานั่งด้วยอะคะ เก้าอี้อะ
เก่าใหญ่ได้
เออ
โอ้ย
มาแล้วค่ะ เก็บ
ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย
แล้วไอ้ยาเออเปล่าเราปวดใจหยดเออใจไอ้นั่นก็ หยดขึ้นเลย
หนึ่งเหรอ
ใจกุลาดานไอ้หยดนะ
ไปไว้หน่อย
นี่เห็นไหม
หยดหยดเลย
ป้าเข้าสวนป้ายังปิดแมสเลยจ้ะโควิดมันแรง
เข้าไปด้วยนะบนเข้าไปด้วย
น้ำมนต์
นี่ แล้วน้อยตุ้งเล็กเล็ก ตายเอ้หนังกันปัดนั้น เร็วตั้งพลื้อ ตาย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  กูแก่แก่กูป้าไปวิ่งกินน้ำมันโอ้เพ กัดปันอยู่เตะบอกว่ากันนั้นมาแล้ว โอ้เป็น
นี่ อ้าวไปยายน่ะทบสักนิดตอนนี้ไม่ได้
อ่านชอบได้นะ
อ่ะทบหมดกอง
อืม
อ้าวไปยายอ่ะทบสักนิด
เอาไปได้บุญ
เออเอาไปตา
อะไรจะไปการถูกงาน
เออ
งานทับใหญ่กินบันตีนให้ โซ่คนต้องไปให้
สาวๆจ้ะ สาวๆจ้ะออกกำลังกายจ้ะเก็บผักจ้ะ
จันทีเป๊ก
นี่ต้องดูมือโปรจ้า
อ๋อมือโปรมือโปร
นี่คือมือโปรจ้ะ
อาจารย์กันนกเย้ย
ฮะ
นกเย้ยนกเย้ยเนี่ย บัวบัวเออเรียกว่าไปเก็บปักบุงก็กี้กลัดกว่า กว่ามันกำรนใหญ่เลยป้าก็เลยกลัว
นี่เห็นไหมคะสวยๆเกิดขึ้นจากธรรมชาติเลยนะจ๊ะเกิดขึ้นที่สวน แม่ย่าจ้ะ ย่ำหน่วย บ้านแม่น้ำจ้ะ ตำบลควนกรดอำเภอทุ่งสงจ้า หมดโควิดมาเที่ยวกันได้นะคะ
เยอะกะอะไรตาตู้เอาไปทุกไปเลยเหรอ
นี่ ถ้าไก่เอาไม่มาใส่ตรงนี้ได้นะ
ฮะ
ไก่บอกว่าเอ้ยอิ่มแล้วเอาใส่ถุงนี้ได้เลย
เอาตังกระตังเร็วไม่จะเอาเด่น
ไม่
ตังไง
อ่าใส่ถุงนี้หมายว่าที่กว่า
ตังไหน วัน ตังเร็ว
ไหวไม่เอาแล้วมันพุ่งรู้บ้าบักคงเลย
โอเคนี่หนังก็ตัง โอ้ย นี่หนังตรงไหน
ป้าบอกบอก ไปตึ้งไก่ตึ้งหนังจิตล่มนี่แหละแต่ตึ้งกันเลยป้า ใช่วิท จริงๆแล้ว
รู้ไหมหมาไว้พึ่งอีเป็ดเนาะ
ฮะ
ไว้พึ่งอีเป็ดเนาะ
กินทำอะไรพันนี้พวกพันนี้
โอ้เราก็เจอแล้วอย่าโจ้แล้วตา มันมาหมามันเจอทุกที่
โอ้ตั้งเลยนะเออกวยไรอ่ะ
เออแล้วนี่แม่กล้าอยู่
เนี่ยแม่จุกนี้
แม่กล้าอยู่นี่นี่แล้วไปซะ
สั่งกินนั่งกินสวยๆสบายๆนะคะป้าเนาะ
จ้า
<laughs> ไม่ต้องออกแรง
ไม่ต้องมา นั่งนู่นนี่เลย
นี่จ้ะสวยๆจ้ะ
นี่แรกเกิดไรอันนี้
นี่กูว่าเนี่ยยมย่างอันเนี่ยมากินย่ำลูกพี่แล้วหนังแรงไปหน่อย
อ๋อ ฉันว่าไอ้พวกแกยะยะมันหนังตาอยู่ตา
เออ
หนัง
มันไม่ใจกินแต่ยำนี่มันเจ๊ก็ลดด้นนี่
มันได้ ไม่มันได้แต่มั่งแกว่าไม่จำเองไงถึงหนังตา ไม่ได้กินไร
นี่ทำนิดกันวันนี้ทำตะพิษ
มือไม่ดี มือไม่รีตีนไม่รีกินไม่ดีป้าเอ้ยเอ็นหมอตุ่มวะ มืออดตีนอดอดเร็วป้าเอ้ยมาตุ่มได้ไหมไว้ใจได้มาวัด นั่งไอ้สนิทป้าปัวนั่งไอ้สนิทเลยไม่ต้องกลัวว่ามันเก้าปี
เอา <laughs> เอาเก้าอี้มาจ้ะ
ไม่ต้องกลัวเลยกระตะมันจะเก้าปี
เนี่ยตรงนี้สวยๆ นี่จ้ะ อย่างนี้ค่ะ
นี่ใช่ไปแต่แล้วนี่ไปได้ปักบุ้งไหมนะคะนี่ ไม่ได้เหมาบอกบอกไง โอ้วันรอยเรื่อยทุกวันเนี่ยบอกบอก
อ๋อ
เฮ้
ดีว่าไป
อื
กำไรได้กำไรคือถ้าเราลงทุนก่อนซื้อหมูกับผมน่ากำไร
นี่
ปล่อยให้สาวๆเก็บไปนะจ๊ะ ส่วนแม่ขึ้นก่อนจ้ะ น้องมีตังน้องนำโชค มีตังขา ตู้อย่าส้น เดี๋ยวพี่มีตังก็งับเอาหรอก พี่มีตังรำคาญน่ะลูก รำคาญในตู้เหรอ รำคาญในตู้เหรอ นนนนำโชคจะเข้าแล้วเนาะ น้องนำโชคเข้าคอกแล้วเนาะ รำคาญคนอีหยาบแดดนี่ สวัสดีครับ มีตังครับ กดไลค์กดแชร์ กดถูกใจ ให้แม่น้องมะลิพากินพาเที่ยวด้วยนะครับ ฝากช่องด้วยนะครับ น้องนอนอาบแดดจ้ะ อันนี้มั่วจ้ะ วันนี้นะคะ แม่ตาลก็ขอฝากคลิปไว้แค่นี้นะคะ ส่วนกุ้งเต้นนะคะ ผิดคาดนะคะ เพราะว่า กุ้งไม่ติดติดแต่ปูนะคะกดทำให้ดูเลยนะคะ ไว้วันหลังนะคะ โอกาสหน้านะคะ น้องมะลิลาหน่อยจ้า
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องแม่น้องมะลิพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม น้องมีตังนอนอาบแดด สวัสดีค่ะ